สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอ้ยวันนี้หนาวคักหนาวแน่ มาสวัสดีกันแต่เช้า สวยสายง่ายแก่มื้อนี้ช่างคม มาทำงานบ้านสุดใจพารวยค่ะเนาะ ต่อเติมบ้านสุดใจพารวย แล้วก็สิต่อบ้านเจ๊แดงละ ช่างล้อมรั้ว กำแพงตรงหน้า ต่อจาก ก็จะไปหาเพิ่น เนาะค่ะ เอาลาว รัฐบาลไทยนำกันโลดเนาะ ลาวรัฐบาลไทยใส่ด้วยกันเนาะเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงกับช่างคมนะในคลิปนี้มื้อนี้ค่ะ อากาศหนาวดูแลสุขภาพเป็นห่วงพี่น้องชาวใต้เด้อค่ะเด้อ ดูข่าวทุก ขั้นตอนทุกเพจเนาะเพจใดขึ้นมาก็กดติดตามผู้ใดกดมาก็กดติดตามทั้ง บ้านฟ้าเนาะ ก็ข่าวสาร สำคัญต่อเฮาจิตใจช่วยเหลือกัน เจ๊แดงก็ได้โอนไปเงินไปซอยคุณบุ๋มเล็กน้อยเนาะค่ะ ทั่วประเทศก็คงจะได้เป็นเงินก้อนนะคะ มีความต้องการหยัง อ่าก็ซอยเพิ่นทุกครั้งแหละบ่ว่าเพจใด ทางคุณบุ๋มทางโน้นทางนี้เนี่ยหลาย ช่องทางคือกันค่ะ เนาะ ก็ช่วยๆเหลือกันคนไทยด้วยกันคนละเล็กละน้อยร้อยบาทก็ไม่เกี่ยงนะคะท่านผู้ชม เนาะตามกำลังเฮา เฮามีเฮากะให้ซื้อเลขหลายกว่านั้นตัว อืมทำบุญแก่เพื่อนร่วมโลกมนุษย์ร่วมโลกกันเนาะค่ะเนาะ เฮ้ยเว้ามากก็มีแต่ข่าวรันทดใจคนเป็นโรคหัวใจก็ท้อแท้เมื่อยแท้ค่ะ เนาะ ก็ เอาทำหน้าที่ของเฮาไป ดูแลกันไปในสังคมนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะค่ะเนาะ ก็มาเข้าสู่ สังคม แล้วก็ ฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ จัดโปรลดราคาอยู่ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ เหลืออีกวันเดียวมื้อนี้ยี่สิบเก้าแม่นบ่หรือยี่สิบแปดอ๋อยี่สิบแปดนะคะเนาะยี่สิบแปด อืมยี่สิบแปดขอโทษด้วยถ้าว่ายี่สิบเก้าในคลิปไหนเนาะ ยี่สิบเก้า สามสิบเหลืออีกสองมื้อสามมื้อสามกับมื้อนี้ ก็จัดโปรลดราคาอยู่ตอนทั้งแคลเซียมแคแม็กแก้ปวดกระดูกปวดคอต่างๆลดบวม ของเก่านะคะ ปวดคอตีนข้อมือคอขาคอข้อนี่มันปวดหนังก็แก๊ดก็แก๊ดหรือย่างคัดท่านจะย่างบ่คัดเลยค่ะขอบอกเลยคัดตามกระดูกนี่จะท่านจะบ่คัดบ่ปวดเนาะ แล้วก็ อาหารเสริมบำรุงสายตาก็ดูแลสุขภาพเจ้าของเหนือสิ่งอื่นใด เงินเอาไปนำบ่ได้ดอกค่ะคืออย่าให้เจ้าของเจ็บปวดทรมานหลายแค่นั้นเองแต่สำหรับไผรักสวยรักงามก็มีแต่แนวดีแนวนั้นมาฝากมาตอนท่านผู้ชมล่ะค่ะเนาะ เอาอย่าเว้าหลาย ก็สั่งซื้อมาได้เบอร์โทรกันให้หน้าจอนะคะ แล้วก็ไปหาช่างคมกันดีกว่าเด้อค่ะเนาะไปไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะช่างคมมาแต่เช้า
ครับสวัสดีครับผม
ปาดหนาวบ่หนาวแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ
หนาวครับผม ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแห้งเฮ้ยบ่อยากเว้า
โอ้ยว่าแม่นน้ำแข็ง
<laughs> หมานบ่หวยเข้าบ่งวดที่แล้ว
บ่เข้าครับเขา
รัฐบาลลาว
เขาวันพุธสามสาม
บ่
ครับ
เข้าสามสาม
ครับผม
เอามื้อนี้วันศุกร์ก็สิบ่เข้าบ่
มือ
อ๋อ
โอ้ย เขาวันจันทร์บ่ไม่ได้ละวันพุธหลุด
เออแม่น แม่นมันจันทร์สามสาม
ครับผม
อืมได้แล้วมื้อนี้ลาวพัฒนาเฮาจากช่างคมนะคะ
มื้อนี้แลงวันศุกร์
แม่นรัฐบาลก็ให้แล้วบ่ตัวใดรัฐบาล
รัฐบาลจอไปที่เก้าหาป่ะ
เด่น เก้าห้าตัวเด่นเด้เด่นตัวใด
เอาเอาเล่าก่อนครับ
ลาวก่อนมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดเนาะ
ครับผม
วิ่งหกกับเจ็ด
ครับผม
ติดศูนย์หนึ่งสองหกหนึ่งหกศูนย์หกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองกันหกหกเจ็ดเจ็ดบ่
ครับผม
ก็ตัวเด่นคือหกสองเจ็ดสองเนาะนี่ข้อเก้าหกสองแปดเจ็ดสองเนาะเดี๋ยวไปเขียนตัวใหญ่ให้ค่ะท่านผู้ชมคันผู้เบิ่งบ่เห็น อันนี้รัฐบาลบ่
ไทย ครับไทยนะสู่กับสัญจร
อ๋อวิ่งแปดกับเก้าแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนี่ถ้ามาตามสูตรมันก็นี่แหละ
ครับผม ครับผม
สิหนีไปใส่เก้าเก้าเจ็ดเก้าห้าเอ่อสองเก้าห้าเก้าแปดห้าเห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่เห็นสิไปขึ้นเขียนตัวใหญ่ให้เนาะเขียนตัวใหญ่ให้ค่ะ
ครับผม
มานี่ก็มาเจอเดือนสกาวกี้เขาค่ะท่านผู้ชม ดังไฟกี้เขาพุ่นน่ะมา สายฟ้า เอ้ยเนาะอากาศหนาวหนาวสิบสามองศา สายมาตอนฟิงไฟอยู่นี่สิบห้าองศาค่ะท่านผู้ชมเนาะเว้ยหนาวคักหนาวแน่พุ่นน่ะแม่ยายเพิ่นก็มาแตะวัดย่างมาแตะวัดเนาะค่ะเนาะ ค่ะผิงไฟแดดอุ่นๆไอ้ลูกชิ้นลายขาวนะคะ ไอ้นี่ฮอบบิทนี่สายฟ้าถืออยู่นี่กำค้อยนี่ฮอบบิท สามตัวมาน่ะนะ แดดอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะ ฟิงไฟกันทุก เฮี้ยนเลยค่ะท่านผู้ชมภาคอีสานนะตอนนี้สกลนคร สายๆนี้สิบห้าองศาเมื่อเช้านี้สิบสามองศาค่ะ ค่ะท่านผู้ชมถ้าไผเบิ่งบ่ชัดเนาะ ถ้าใครดูไม่ชัดในตรงนั้น อาเจ๊แดงขึ้นให้ค่ะลาวพัฒนาแคปหน้าจอหรือเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็ ให้ อยู่ที่ แปดกับเก้า โอ้ยไม่ใช่ หกกับเจ็ดค่ะหกกับเจ็ด หกกับเจ็ด เพิ่นก็ขีดเส้นใต้ให้ที่ เจ็ดนะคะ นะคะแล้วก็ใช่ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมหกศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เก้าหกสองแปดเจ็ดสองหกหกเจ็ดเจ็ดค่ะแคปหน้าจอค่ะตัวใหญ่ๆหกหนึ่งหกสองหก ศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองค่ะหกตัวเนาะค่ะเนาะสำหรับช่างคมลาวพัฒนาวันนี้ นะคะหกกับเจ็ดค่ะ เข้ากันเลยกับวาสนาพารวยเนาะ แม่นบ่แต่ว่าเพิ่นสิให้ตัวเดียวกันบ่ ค่ะ ที่แน่ๆมีหกเจ็ดหมดทุกคนนะคะ เส้นฟังทนก็หกเจ็ด นะคะ แล้วก็ เบิ่งเข้าไปเบิ่งเอาในคลิปเจ๊แดงก็ลืมค่ะอันนี้รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งนะคะ <coughs> รัฐบาลไทย วิ่งแปดกับเก้า คือผู้ใด วิ่งแปดกับเก้านี่ก็สิคือต่อไปรัฐบาลไทยแอดกาแฟดำเด้อค่ะเพราะว่า เพิ่ <coughs> นให้มาหลายมื้อแล้วบ่ได้ลงแอดกาแฟดำนี่ก็เข้าดีนะคะเนาะ ก็เข้าดีเหมือนกันนะลาวพัฒนาน่ะเข้าบ่อยเหมือนกันนะ เข้าตลอดเลย เข้าเป็นระยะระยะเข้ามาตลอด เดี๋ยวรัฐบาลไทยเพิ่นสิเป็นจั่งใดเพิ่นคือก็คือเข้าห้าแปดตรงๆในตอนนั้นเนาะ วัฒนาพารวยก็ลงรัฐบาลให้แล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เซียนฝั่งธนลงรัฐบาลไทยให้แล้ว ช่างคมแปดกับเก้า แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดง่ายง่ายค่ะท่านผู้ชมเน้นที่เก้านะคะเก้านี่เก้าห้าเก้าเจ็ดคือตัวเด่นของเพิ่นสองเก้าห้า เก้าแปดห้านะคะ เอาแปดหกกับเลขพศ เก้าเจ็ดกับเลขดัง ค่ะ เรื่อยๆถูกหวยไปน้ำกันนะคะ กับช่างคมค่ะ แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดค่ะสนใจที่กระทักมาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดจัดโปรลดราคานะตอนนี้ค่ะ สองวันอีกสองวันเท่านั้นนะคะรีบเร่งเร็วไว นะคะ รีบเร่งเร็วไวอีกสองวันเท่านั้นหยุดโปรมาหนึ่งเดือน ได้จากชุดดิ ได้สอง ร้อยชุดประมาณนั้นแหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ สองร้อยชุดจะหมดแล้ว หมดแล้วหมดเลยนะคะเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ